มื้อนี้สิมาถ่ายอ้วนมาปลูกผักเด้อค่ะ อันนี้ผักซื้อมาจากตลาดมื้อเช้านี้ บักอย่างหลายเลย ปลูกเบิดเบิด
อันนี้ผักปลูกแล้วมันวันนี้
ปลูกแล้วจ้า
แต่ผักงาม
อันนี้ผักนี่ลงมาแต่หนองล่างถ้วย อันนี้ผัก เอามอง
มะเขือ มะเขือเทศ
เกิดเองจ้า นี่ อันนี้ซื้อมาจากตลาดมื้อเช้านี้
ก็คือหมากโหระพาแต่สูงว่าแม่นต้นยาง
ใส่
ปลูกบักโดนไปนี่ คือสูงปานนี้แท้
โอ้ย บอกผู้ใดมาเอาก็บ่มาเอาดิล่ะ ตะกี้สมมันมาเอาไปกินอยู่เลย บ่เห็นมันมา
ไผสิกล้ามาเอาเนาะ เบิ่งเจ้าของแน่นอนเฝ้าอยู่
เอา คันมาเอาข้อยก็สิเก็บให้นะแม่พี่ ซื้อมาแต่มื้อเช้านี่ อันนี้ก็สิ อันนี้ตู้นี่พอเอาดอก อันนี้สะระแหน่ เดี๋ยว ปลูกกันได้ก่อนนี่
สวนหลังบ้าน
สวนหลังบ้านค่ะ ปลูกอันละเล็กละน้อย อันนี้สิปลูกสะระแหน่ก่อนจ้า มันอยู่ทางนี้
กอไผ่ป่าเด้พี่น้อง เราปลูกกอไผ่ป่าเราก็มี บ่ป่าดอก อยู่ในบ้านเอาโลด
นี่ก็สิไป บ่หลายดอกค่ะ เดี๋ยวสิปลูก ถ่ายให้เบิ่งซะก่อน เอาหมู่เตี้ยๆ ไว้ทางนี้ เอาหมู่สูงๆ ไว้ทางนั้น อันนี้สิมะเขือเทศ มะเขือเทศไปไว้ทางไหน เพราะว่าเอาหมู่เตี้ยต้นเตี้ยๆ ไว้ทางนี้ อันนี้ต้นสูงๆ เอาไว้ทางพี้ ทางพี้
แม่น เขือเทศมันไว้ใต้นี่
แดดมันยังสิมาถึง
สวนหลังบ้านเรางามคัก แต่ผักอ่อยต่อย อันนี้มันต้นหยังอะ อยู่ทางหลัง โอ้ คนเหลียวบ่เห็น
ถั่วแห่
บักถั่วแห่ ถั่วแห่ก็งามคัก
กับลาบ
คนใบมันบักหลายอยู่ ใบบักหลาย
ปลูกบักพริก บักพริกเขียกับบักพริก
ฝุ่นนี่จากคอกไก่บ่
แม่น
เมื่อเฮ็ดคอกไก่ไว้นี่แล้วจะมาปลูกใส่คอกไก่
ตะกี้เป็นคอกไก่เก่า
โอ้
จ้า เป็นคอกไก่เก่าเด้นี่ เบิ่งมันไปมันสิงามบ่ค่ะ ก็เลยย้ายคอกไก่ไปไว้ทางพุ่น ฮอดต้นบักเขือ
มันสิงามบักคักตั๊ว
ต้นบักเขือ ต้นบักเขือเทศ ต้นบักพริกเขีย แล้วสิสาธิตให้เบิ่งอย่างละอันก่อน มันสิสวยโพดแม่ไล่มาติ
นามิน
อันนี้ผักกวางตุ้งติ ผักหยัง ผักกาดแด อันนี้ผักกาดซอย
อืม
จักนาที
สี่
เออ
เอาจักนาทีนี่
อันนี้สาธิตให้เบิ่งก่อนค่ะ ว่าสิปลูกกันได้ มาเด้ เฮ็ดแล้วจังสิอัน ถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ อีกที่นี้นี่ก็มี <laughs> ขึ้นฉ่าย แล้วสิอัปเดตให้ใหม่ตอนมันเบิ่งมันงาม จ้า